ครับมาเจอกันช่องเสถียรแชร์แนลแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ มาทำงานต่อเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นตอนที่สามครั้งคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สี่แล้ว คือทาวกรุ๊ปนะครับ waterproof ที่บนดาดฟ้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝนตกน้ำรั่วลงไปข้างล่าง วันก่อนฝนตกน้ำรั่วลงไปข้างล่างเจ้าของบ้านเขาก็ หาหาอะไรมารองกันน้ำรั่วนะครับแต่วันนี้เรา มาทำแล้วครับ ก็ ย้อนหลังไปหน่อยหนึ่งครับเนาะ ย้อนหลังจาก ตอนที่สามนะครับคือตอนที่สามเราหลังจากที่เราขัดไปแล้วนะครับเราขัดไปแล้ว เราก็มาทา น้ำยากันเชื้อรานะครับน้ำยากันเชื้อรา ไป รอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็มาทำ waterproof อ่า waterproof ใน ตรงที่ข้างบนนี้ทาไปชั้นหนึ่ง พอทาไปรอบหนึ่งแล้วก็เอาตะข่ายนะครับตะข่ายไฟเบอร์นะครับตรงนี้ครับเห็นไหมฮะตะข่ายไฟเบอร์ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้ครับตะข่ายไฟเบอร์เนี่ย เอาไปรองนะครับเอาไปรองหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เอา waterproof นี่ก็เอาไปทับอีกทีหนึ่งนะครับ พอไปทับเนี่ยคือระยะห่างจากรอบแรก ที่เราทา waterproof นั่นนะ ให้ห่างกัน สามชั่วโมงนะครับสาม สอง สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงก็ ทีนี้เราก็ เอาตะข่ายลงเราพอตะข่ายลงแล้วก็ ทาทับอีกทีหนึ่งทีนี้ทิ้งไว้เลยครับ ทิ้งไว้สมมุติเราทาบ่ายสามโมงก็ทิ้งไว้เลยครับ วันพรุ่งนี้ค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่งั้น waterproof มันจะไม่แห้งนะครับ ของผมนะครับ มัน เรา ตอนที่เราทาเนี่ยมันก็ แสงอาทิตย์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนมันจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แต่ตอนนี้มีมาแล้ว นี่แดดมาแล้ว แต่จัดด้วยนะ แต่เราก็จะทิ้งไว้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ค่อยมาซ้ำอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราทำขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับขั้นตอนที่สี่ นะครับ พอเราทาไปแล้ว ตรงที่ปากท่อที่เราเจาะไว้ที่เป็นท่อเดนน้ำอ่ะเราค่อยมาเก็บตอนตอนวันพรุ่งนี้นะครับตอนหลังเนาะ รอให้มันแห้งก่อนนะครับค่อยมาเก็บอีกทีนึงเก็บอีกรอบนึง ไม่งั้นก็มันจะ ไม่ดีครับ มันออกมาภาพอ ของ พื้นที่ออกมาไม่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาชม ในคลิปของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีคลิปออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับให้เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ คำพูดใดวาจาใดที่ ไม่ไพเราะสนอ หูของท่านนะครับอาจจะมีบ้างนะครับมันเป็นการที่เราเราทำคลิปมาก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ